จุตากาเลนะธัมมังตวนังเอตัง กะระมะธัมมังขันติจะโสวจัน สมนานันจะทัสนังกาเลนะธัม กัจฉามิธัมมังกะระมะธัมมังตะโพ ปัจจริยันจาริยสัจจานทัสนังเนพานัสัน จเอธัมมังกะระมะธัมมังพุทธัสสะโลกธรรม อิเจตังยาตนะกัมปติอโศกัง เอมังเอธัมมัง เอตานิสานิกัตวานะสัพพะธรรมปราชิตาสัพพัง เทงคาจันติตันเต กะละมะธัมมันติตะกัตวาพุทธรัตนังโอตทัง วรังอิตังเทวมนุสานังพุทธเตเช นาสันตุปัตตวาธรรมรัตนังโอตทัง วรังปริลาภุปสมนังธรรมเตเชนะโสต นาสันตุปัตตวาสัพเพ บุปสเมนตุเตสังกตวาสังฆรัตนัง วรังอามุนายังปาหุนายังสังฆเตเชนะโสต นาสันตุปัตตวา เวโรคาอุปสเมนตุเตโสมัทลโทสุขิโต พุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหติสหัสสัง อิยาติปิสาอัตลาธาสุขิตัง พุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหติสหัสสัง อิยาติปิเต อัตลาธาสุขิตัง พุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหัสสัง อิยาติปิ ภุมมา นังเทวานัง กตวาจาตุมมหาราชิกาเทวา สาเวสุงชาตุมหาราชิกานังเทวา สัทธังสุตวาตาวติงสา สัตตมนุสาเวสุงทาวติงสานังเทวา สุตวายามาเทวาสัตตมนุสาเวสุง นางเทวัง สุตวานิมมานรติเทวาสัตตมนุส เวสุงนิมมานรตินัง นังสัทธังสุตวาปรณิมิตวสวัตติเทวา สาเวสุงปรณิมิตวสวัตตินังเทวา
พี่ขอมุมนิดนึง
เดี๋ยวนำถวายปัจจัยก่อนนะครับ ท่านถือปัจจัยไว้ในมือนะครับเดี๋ยวจะนำถวายนะครับ มีสองชุดนะ ถวายชุดเดียวครับเดี๋ยวถวายต่อนะครับ ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง ปัจจยทานัง ปริสุทธัง อาสวะ ขยาวหัง นิพพานังนปัจจโยโห ตุ เชิญประเคนเลยครับ
ครับถวายปัจจัยชุดที่สองครับ ท่านแรกครับท่านผู้การไพโรจน์เนตรแสงผู้การสมศักดิ์พ่วงพรผู้การวินิจชื่นเรือง ครับลำดับต่อไปขอถวาย ปิ่นโตครับ ท่านแรกนะครับคุณครูจันทิพย์เนตรแสงท่านที่สองคุณครูทิพวรรณบัวเทศท่านที่สามคุณครูสุพจน์พรหมลี ท่านที่สี่คุณครูดิเรกทับทิมท่านที่ห้าคุณครูสิริกุลวัชราไทยท่านที่หกคุณครูสมนึกประกาศพรท่านที่เจ็ดคุณครูวัฒนาอินจุระ ท่านที่แปดคุณครูบุญรัตน์ ขันคำนันทะท่านที่เก้าคุณครูปรียาพรวิภาตภูติขออนุญาตเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปถวายปัจจัยเครื่องไทยธรรมนะครับเป็นเครื่องไทยธรรม ท่านแรกเลยคุณครูปราณีรุ่งรัตน์คุณครูจุฑารัตน์สกุลสิงห์คุณครูนงพานอันเตวาคุณครูกาญจนาภูลฉันทกรคุณครูธรรมเนียมเสนค้า คุณครูกุลพัฒน์ทับทิมคุณครูวัชรินทร์อ้นมี คุณครูอำนาจบัวเทศและผู้ในการเดชาวิภาตภูติครับทั้งเก้าท่านเรียนเชิญครับ
เป็นวันที่สำคัญกว่าวันไหน พรุ่งนี้ปรืนนี้ดีอย่างไร วันไหนๆก็ไม่สำคัญเท่าวันนี้ ขอ เจริญพร รอง สมยศ ขาวขาวพราย รองสุมาศธรรมาภิมุขมีครู ผู้สอนมาตั้งแต่เบื้องต้น วันนี้เป็นวันครูขออนุโมทนากับ คณะครูพ่อครูแม่ครูชาวอำเภอทับคล้อเราทุกท่านเลย วันนี้มีกิจกรรมอยู่หลายอย่างหลายประการเช่น กิจกรรมที่พวกเราได้ แสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อ สมเด็จเทพ ผู้ที่ เรายกย่องยกไว้ เทิดไว้เหนือหัว ซึ่ง ในปีนี้ในช่วงเดือนเมษา จะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์ท่าน สองวันนี้เป็นวันครู แล้วก็สาม วันนี้ท่านทั้งหลาย ได้นิมนต์พระสงฆ์ มาเป็นผู้มีส่วนร่วม ในกิจกรรมอันสำคัญวันนี้ด้วย รวมแล้วพิธีกรรม หรือพิธีการการประกอบพิธีในวันนี้มีมงคลอยู่สามมงคลเลยทีเดียว ญาติโยมพ่อครูแม่ครูทุกท่าน วันนี้ ทุกท่าน ได้มาร่วมกันรำลึกนึกถึงบุรพาจารย์ ที่เราได้มีความรู้มีศิลปะวิทยาการ เรียกว่าได้ลืมตาอ้าปากมองดูโลกนี้ ที่สดใสได้ก็เพราะเรามีครู ครู ในทางพระพุทธศาสนาท่านบอกว่า มีสาม สามครูด้วยด้วยกัน คือครูที่หนึ่งครูประจำบ้าน ครูที่สองครูประจำโรงเรียน ครูที่สามคือครูประจำโลก หนึ่งครูประจำบ้านสองครูประจำโรงเรียนสามครูประจำโลก ครูประจำบ้านก็คือครูพ่อครูแม่ พ่อแม่ของเรานี่ บางที ถ้าจะว่าไปแม้แต่มาภาพเองสมัยเป็นนักเรียนก็แทบจะว่าให้ความสำคัญน้อยไปกว่าครูที่อยู่ในโรงเรียน ในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าตรัสว่าพ่อแม่เป็นบุรพาจารย์ เป็นครูคนแรกเลยทีเดียว เป็นทั้งครูใหญ่ครูเล็กครูน้อยที่นั่นหมดผ่านโรงเราหมด บุรพาจารย์หมายความว่าคุณพ่อคุณแม่ของเราเป็นครูคนแรกสอนมาตั้งแต่ รู้ความ หรือบางทีสอนแม้กระทั่งที่อยู่ในท้องตอนที่คุณแม่ท้องโตท้องแก่ ใกล้จะคลอดลูกดิ้นอยู่ในท้องแม่เอาหูไปแนบไม่ใช้วาทะหรือการพูดจา คำที่ ค่อนข้างจะดุมากจนเกินไป หมายความว่ารู้วิธีของการ อบรมสั่งสอนทำให้นักเรียนรักนี่เรียกว่าปิโยปิโยแปลว่ารักครูสองครูครูหนักแน่นในจัญญาหมายความว่าครูยึดถือปฏิบัติและมีความประพฤติที่เรียบร้อย มีความประพฤติที่เรียบร้อยสามารถ เป็นได้ทั้งแนะและก็นำแนะได้ด้วยและก็นำนักเรียนได้ด้วย สามภาวนิโย หมายความว่าคุณครูที่มีการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาเกี่ยวกับเรื่องความรู้ หมายความเพิ่มเติมความรู้หาความรู้มาประสิทธิ์ประสาทให้แก่นักเรียน อย่างสม่ำเสมอมีแต่ความรู้เก่าๆและความรู้ใหม่ๆสี่วัตตา ครูสู้อุตสาห์อดทนสอนติดตน หมายว่าคุณครูทุกท่าน ขอโทษเถิดอาตมาภาพก็เป็นครูมาสามสิบกว่าปี สามสิบกว่าปีสอนพระสอนเณร ลูกศิษย์ลูกหาได้ประโยคเก้าหลายรูปแหละ แต่ว่าอาจารย์ได้แค่ประโยคปทเจ็ด สามารถสอนลูกศิษย์ แล้วลูกศิษย์ได้ความเจริญก้าวหน้า ได้ประโยคเก้า นับเป็นสิบสิบรูปด้วยกัน ได้เป็นเจ้าคุณก็หลายรูป เนี่ยก็เราอดทนสั่งสอนครูนี่ต้องรับ แต่ว่าต้องรับคำหรือเรื่องราวอะไรต่างๆมาจากลูกศิษย์ลูกหาบางทีลูกศิษย์ลูกหาดื้อรั้นดันทุรังต้องอดทน เนี่ยมีความอดทนในอุตสาหะสอน ห้าวจนคโมครูมีความอดทนต่อ คำด่าหรือคำติฉินนินทาทุกประการ หกคัมภีรังกถังกตา ครู ครูนั้น มีวิธีในการ อบรมสั่งสอนสามารถ ทำสิ่งที่ลึกซึ้ง ให้นักเรียนเข้าใจได้ เจ็ดโนอัฏฐานเนนิโยชิเย ครู มี ครู สามารถชักนำนักเรียน ให้อยู่ใน คุณธรรมคือมีความประพฤติดีเรียกเราครูที่ควรเคารพสักการะบูชาขอโทษเถอะครูที่ไม่ควรสักการะเคารพบูชาในที่นี้ขออภัยไม่ใช่มาดูหมิ่นดูแคลนครู คืออาจจะมีบ้างในสังคมไม่ว่าจะสังคมไหนไม่ว่าจะสังคมพระก็จะมีอยู่บ้าง เรียกว่าครูที่ไม่ควรเคารพกราบไหว้สักการะบูชาหนึ่งท่านบอกว่าครูขี้เกียจสอน สองครูมักเลิกก่อนเวลา สามครูดื่มสุราเป็นนิจ สี่ครูติดบุหรี่งอมแงม ห้า ครู ห้า ครูติดเล่นการพนันเป็นนิจ หก ครูแอบหลงไหลลูกศิษย์ <laughs> นี่ก็ครูที่ไม่ควรเคารพไม่ควรสักการะบูชาเอายังไงยังไงก็แล้วแต่ ครูก็คือครู เราจะต้องเคารพสักการะบูชาอย่างแน่นอนอันนี้เป็น เป็นหัวข้อธรรมซึ่งโบราณอาจารย์ได้กำหนดเอาไว้เวลาได้มีโอกาสไปพูดไปคุยหรือไป โย สุขี ติ โยโกภวะอภิวาทนาสี ลิ จันติ วุฒา
เศรษฐีภวันตุเต ชยันโต โพธิยามุเล สักยา นันทิวันตโนเอวังตวังวิชโย หิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตาปัน